จั่นแจ่มเข้าคอกยากกว่าหมู่คือเก่า เรื่องเข้าคอกยากนี่ที่หนึ่งเลย บอกจั่งใดก็บ่เข้า โอ้ เข้าคอกยากคักแหม งัวมื้อนี้ <laughs> กว่าสิเข้าได้ เข้ายากยาก พู้น <laughs> ถืกด่าซ้ำ พู้น โอ้ ดีได๋ยังถืกไล่อยู่ บ่ถืกไล่ก็บ่เข้า น่า เข้าเบิดทุกโตละบัดนี้ สิแดดแหน่อยู่ แดดแฮง แต่บ่ท่อมื้อวาน มื้อวานบ่มีลมเลย แต่มื้อนี้มีลม มื้อนี้ก็สิเอาเข้าแต่เว็นแหน่อยู่ดอก คิดว่านี่ เพราะว่าย้านมันกวนนะ ถ้าสิเอาไว้ทางนอกโดนก็ย้านกวน มื้อนี้งัวบ่ได้ตั้งด่านเลย เอาไว้ทางนอกกวนดีดี คันบ่ทันใจมันก็สิซน สิเอาอันหญ้าลงก่อนนะ แม่เพิ่นก็สิได้ระวังโตนำ เพิ่นก็เลยต้องเอาเข้า เพิ่นน่ะเจ็บนะ <laughs> ขนาดเข้าคอกแล้วก็ยังแนมอยู่เดะ นั่น <laughs> เตรียมเบิดทุกโตล่ะ ดีได้บ่โวยวายคือมื้อวาน มื้อวานโวยวายแฮง ย้านแต่สิอันบ่ได้กิน เห็นเข่งหญ้าแหน่บ่ได้ ย่างหลบไปหลบมาอยู่ เบิ่งไปหาอันนี้ก่อนบัดนี้ ไปหาเฉาก๊วย มื้อวานบ่ปานใดดอก <laughs> ความดื้อของงัว มื้อนี้ก็จั่งใดดอก ห้าวคราวหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ก็เซาห้าวละ มานี่มา เอ้า มื้อวานคือจั่งเลียมืออยู่ใด มื้อนี้คือบ่เลียวะ น่าน เห็นเข่งหญ้ากะมารวมกันละบัดนี้ แน่ แน่ น่า เลียละ เลียแล้ว เลียแล้ว อย่าพึ่ง นะ โอ้ มันเฮ็ดใส่ เฮ็ดใส่ซื่อๆ แหมว่าหั้น ว่าแต่สิเอาอีหลี แท้ๆ กะบ่แม่น สงสัยมันคิดว่า อยากให้เลียหลาย ก็เลยสงเคราะห์ให้ แบบแห้งเลย งัวกินหญ้าละ <laughs> กินหญ้าเบิดทุกโต เบิ่งงัวเล็มหญ้าแห้งมาดนละ ลองมื้อนี้เบิ่ง หญ้าแบบสดๆ เลย มื้อนี้ โอ้ย จั่งใดจั่งบ่กินนำแม่เจ้าของเนาะ ตัวนี้ก็ได้ มากินนำเอื้อยเสย กินนำกันดีดี ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ว่า เห็บขึ้นคือกันนี่ มันก็จักมีหรือบ่มื้อนี้ ว่าสิเอายามา อันนี้ให้ เอาออกให้ ย้านมันจ่อยหั้นนะ คันบ่หายามารักษาก็ย้านมันแห้งโพด งัวก็ได้ แน่ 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 เอ๊ะ จั่งไปจั่งซั้น งัวนี่ก็ได้ เปลี่ยนหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ ล่ะงัว กินหม่องหั้นแล้วก็เปลี่ยนหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ เออ มักเมบตั๊วล่ะ <laughs> เออ งัวมักเมบ ย่านบ่อิ่ม <laughs> พู้น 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 พู้นมันซน เบิ่งมันซน เบียดตัวนั้น เบียดตัวนี้ติล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ถ่ายงัวในคอกเนาะ ตอนยังบ่ทันได้เอาเข้าคอกก็คิดบ่ออก ย่างรอบคอกงัวคือเก่าล่ะมื้อนี้ จั่งบ่ได้ระวังโตยาก คันถ่ายงัวอยู่นอกคอกก็ย้านแต่มันซน พู้น ตัวนี้ก็กินดีคืออิหยังนี่ ยังบ่ทันได้พอเท่าใดซ้ำ อ้วนล่ะ นั่น ท้องออกเบิดล่ะ พู้น หม่องที่เขาบ่ซนก็บ่อยากไปกินเดะ งัวตัวนี้ หม่องใดที่เขาซนนี่เข้าไปดีคัก นั่น ย่างไปอีกล่ะ กินอยู่แถวนี้บ่ถนัดติล่ะ ก็เลยไปกินอยู่หม่องเก่า ลมนี่ก็บ่แฮงปานใดดอก คันสิว่ามีลมก็ได้ ก็พอให้ใบไม้ปลิวย้อนอยู่ดอก ย่างต่อไป <laughs> มาชมบรรยากาศนำ บ่อยากนั่งอยู่เถียงดน เดี๋ยวสิบ่ม่วน แต่คันนั่งดนโพด งัวตัวใดน้อเอาหนามบักจักออกนี่ <laughs> กองอยู่พื้นพู้น โอ้ เก่งคัก งัวก็ได้ แม่เพิ่นก็ฮู้คักนะ ว่าต้องเอางัวเก่งมาเลี้ยง ออกไปเกือบครึ่งแหม <laughs> งัวนี่ก็ได้ เก่งเกิน เก่งคักเก่งแน่ ว่าสิทนตอกตะปู ถึงสิบ่ได้ตอกเองก็ขี้คร้านอยู่เดะ คิดว่าเดะ <laughs> พังออกมาเบิดเลย หนามบักจัก แน่ แนมหาหยังอีก พู้น แนมเบิ่ง คือจั่งกะหญ้ายังบ่ทันได้เบิด เป็นหยังคือบ่เล็มแหน่ล่ะ หือ สาวกล้วย คือบ่เล็มแหน่ หญ้ายังบ่ทันได้เบิด คือบ่เล็ม เหลือตั้งบักหลายหนึ่ง เมบคือตัวอื่นแหน่เป็นหยัง ยังสิท่าเอาตัวอันใหม่ เฮ็ดใหม่เด้อ ฮู้จักเล็มแหน่ เข้าใจบ่ ฮู้จักเล็มแหน่ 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 พู้น เพิ่นบ่ย้านเด้เพิ่น เพิ่นคิดว่าอัน คนไปบ่ายหัวให้ เพิ่นก็ก้มใส่เลย ไปหางัวตัวนั้นก่อน มันบ่ค่อยอยากให้คนบ่ายหัวเด้งัวตัวนั้น เห็นคนสิบ่ายหัวก็ซีดโลด มักซีดแฮง คันเห็นมือคนแหน่กะปั๊บ ซีดหัวหนี จักเขาสิเฮ็ดอิหยังเพิ่น ก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นเก่งนั่น นั่น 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 เบิ่งมัน นี่ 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 นั่น นั่น เห็นบ่ มันสิ อยู่ทางนอกจั่งบ่กล้าเข้าใกล้มัน แม่นยามไปอั่นบ่ายมันแบบนี้ มันมักแต่สิซีดใส่ ลูกนี่บ่คือแม่เดะ ลูกนี่อยากให้คนบ่ายแฮงแฮง บ่าย คนบ่ายมันจนว่าเบื่อพู้นล่ะ ดอกฮัก ปล่อยเดี๋ยวนี้ได๋ ดอกฮัก ปล่อย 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 โอ้ย น่ะ พออันเซาบอกมันก็ปล่อย <laughs> จั่งใดจั่งมากัดผ้าสแลนเล่น โอ้ย นั่น สิเอาอีกแล้วนั่น นี่ก็ดื้อคัก โอ้ อยู่ซื่อๆ แหน่เถาะ เห็นมันหย่อนลงมาก็อย่ากัดหลาย มันกินบ่ได้นั่น บ่ฮู้ติ โอ้ย เอาอีกละ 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 อยู่ซื่อๆ อย่าสิอันนี้หลายกับผ้านั่น กางให้อยู่ก็ดีละตั่ว มันจั่งสิบ่ร้อน สิไปกัดมันอิหยัง โอ้ย งัวนี่ก็ได้ บ่ฮู้จักความหวังดีของคนเลย งัวตัวนี้ จ่องลงจนว่าดีไดบ่ขาด เนาะ เนาะ ว่าบ่ เพิ่นหลับตา <laughs> อย่าหลับหลายตานะ หือ บ่ตีดอก โอ้ <laughs> มันย้านถืกตี บ่อยากให้อันเข้าใกล้เลย นอกจากบายนมกับบายหลัง อิหยังกะโพด น่ะ หญ้าเบิดก็ท่ากิน บ่เล็มเฟือง เพราะว่าเฟืองกินจนว่าเบื่อละ บ่อยากกินอีก นี่ หญ้าซุมนี้ก็บ่กินได๋ สงสัยมันปนอยู่กับเฟืองบ่จักคือ ก็เลยบ่กิน น่า ถ้าเอาตัวใหม่ละมาละ อยู่บ่ดนก็ได้กิน พู้น <laughs> เฟืองติดดัง บ่เลียถิ่ม <laughs> เอาไว้หั่นล่ะ มันบ่รำคาญบ่ เนาะ จันแจ่มเนาะ บ่รำคาญบ่ คือบ่สีดออกแหน่ ฝุ่นทางในคอกก็เริ่มหลายแล้วจ้ะ แม่เพิ่นก็สิเอาไปใส่อิหยังบุแหน่ ก็บ่ฮู้นำเพิ่น เป็นจั่งใดกำไล ฮะ ฮะ ท่าดนล่ะ <laughs> คือบ่เล็มหญ้าเล่นแหน่ หญ้าเหลือตั้งบักหลายหนึ่งพู้น น่ะ หญ้าเต็มเลย สงสัยเล็มบ่ได้ คันสิว่าเริ่มเว้ารู้เรื่องแล้วก็บ่ปานใดดอกจ้ะมื้อนี้ ก็คือเก่า นอกจากสิเป็นนำงัวเนาะ งัวมันเฮ็ดให้เว้าดู๋ก็สิเว้าได้ดู๋ขึ้นอยู่ แต่คันงัวนิ่ง บรรยากาศนิ่งมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง เว้าก็สิบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด น่ะ เขาเริ่มสิป่งออกแล้วเด้ เริ่มเห็นชัดแล้ว เริ่มเห็นชัดแล้วเนาะ นี่หม่องนี้ อย่าลอดอีกเด้อ เข้าใจบ่ หือ <laughs> ลอดดีดีเด้ ลอดออกจากคอกนี่ ตอนนั้นกระโดดออก พู้น ให้บายดีดี <laughs> ให้บายดีคัก แต่แม่นี่ติ บ่ให้บายเลย แต่หั้นฮู้อยู่ดอก แม่ของมันก็ได้ น่ะ <laughs> เห็นเจ้าของเลยนี่ เห็นเจ้าของเลยนี่ <laughs> เฟืองคาปากอยู่ จั่งใดจั่งบ่หย่ำ หือ คือบ่หย่ำ <laughs> ดึงออกแล้วก็แนมนำ <laughs> ดึงออกแล้วก็แนมนำ ฮะ <laughs> บ่กินล่ะ ออกก็คือออกเลย <laughs> เลียมือ เลียมือ เช็ดแหน่ บ่มีตัวใดที่สิให้บายแบบนี้มาจักเทื่อ มีแต่ตัวนี้ล่ะที่ให้บาย รำคาญส่ำใดก็ยอมนะ ยอมให้บายคือเก่า มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ คิดว่า เพราะว่างัวเริ่มสิอันนี้ละ เริ่มสิได้กินหญ้าแล้ว เดี๋ยวอีกบ่โดนมันก็สิ บ่อยากให้บาย บ่อยากให้กวนตอนกินหญ้า <laughs> หูนี่ก็เป็นตาบายได้โดนโพดโล อยากบาย อยากบายหูงัวนี่ เอ้า คือก้มคักแท้ล่ะบัดนี้ มีแต่แนวกัด มาคอกงัวนี่ก็ได้ เนาะ น่ะ <laughs> น่ะ น่ะ สงสัยคันว่าจะคือ บ๊ายบายจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่